อย่างที่พี่ตาบอกว่ารุ่งก็รุ่งสุดๆร่วงก็ร่วงสุดๆเลยไม่ทราบว่าผ่านวันเวลาแบบนั้นมาได้ยังไงคะ
ครับ กับวันเวลาที่เราตกต่ำนะครับผม อย่างหนึ่งคือผมต้องการพิสูจน์ตัวเอง ผมต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าผม ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้น่ารังเกียจอย่างนั้น และต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า เรามีดีให้คนที่แบบรักเราอย่าตีค่าเราไปในทางที่มันไม่ดี ผมต้องการพิสูจน์ตัวเอง ทำให้เรามีพลังที่จะแบบ ต่อสู้กับปัญหาทำให้เรากล้าที่เดินออก ไปนอกบ้านไปเจอคนไอ้เรื่องของจิตใจเนี่ย จิตใจผมแข็งแรงมากเหลือแต่โอกาส
แล้วถ้าให้พูดถึงชีวิตทุกวันนี้พี่ตามีความสุขมากน้อยแค่ไหน
สุขตามอัตภาพที่เราจะหาได้แต่ผมเป็นคนโชคดีอย่างผมเป็นคนที่ หาความสุขได้ง่ายยิ้มง่ายมีงานนอกวงการที่ทำแล้วก็มีงานในวงการที่ทำก็มีอย่างละครก็เพิ่งปิดกล้องไปแล้วก็ตอนนี้ก็มีจุดมุ่งหมายใหม่ก็คือผมกำลังที่ จะทำซิงเกิลเพลง
อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคาดหวังอะไรในตัวเองบ้างคะสิ่งที่อยากให้เห็น
ไม่ได้ตั้งเป้าว่าแบบ จะต้องประสบความสำเร็จอะไร เพราะว่าผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งปรุงแต่ง ลาภยศเนี่ยมันเป็นสิ่งปรุงแต่งมากขอให้ทุกวันนี้เราได้มีงานทำที่ สุจริตหาความสุขกับงานที่ทำแล้วก็ไปในจุดที่เราต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ก็มีความสุขแล้ว
อย่างเรื่องราวที่พี่ตาเคยเจออย่างเรื่องข่าวคราวต่างๆนานาเนี่ยเคยรู้สึกแบบโกรธแค้นไหมคะข้างใน
คือแรกๆจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมเราต้องมาเจออย่างนี้มากกว่าครับแต่ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกคือทุกอย่างมันก็เข้ามาแล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องจัดการมันให้ได้ไม่งั้นก็แย่เหมือนกันครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจนะ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาในชีวิต แล้วคุณไม่ได้เติบโตจากเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์นั้นจะเกิดซ้ำอีก จนกว่าคุณจะเข้าใจ
ครับ
ธรรมชาติไม่เคยส่งอะไรมาโดยไม่หวังผลหรอกนะ ประสบการณ์ทุกอย่างจะถูกส่งเข้ามาเรื่อยๆเพื่อทำให้เราโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้เลยเขาจะส่งมาซ้ำๆเขาจะเคาะกระหม่อมคุณเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าคุณจะตื่นรู้ขึ้นมานั่นแหละ
ครับ ครับ
เหตุการณ์นั้นถึงจะเลิกไป
ครับ
เห็นได้ยัง
ครับ
ฉะนั้นมองทุกอย่างอย่างมีความหมายลูก
ครับ
แล้วเราจะได้รับประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ทุกวันนี้ปฏิบัติเนี่ยก็ปฏิบัติอยู่แล้วดูพี่ตาเขาสดใสขึ้นนะคะแล้วจริงๆเราตั้งใจจะปฏิบัติถึงขั้นไหน
ครับ ครับ
ก็มีสง่าราศีมากนะ
คะ นะคะค่ะ
ดูแล้วเนี่ยมีสง่าราศีทีเดียว
ก็ พูดถึงถ้าถามว่าถึงขั้นไหนก็อยากจะได้ขั้นที่มันแบบ สมาธิ ไปถึงแบบจุดที่แบบทำให้ตัวเองเป็น มีความสุขได้ แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็เวลาทำก็มีความสุขอยู่แล้วครับแต่ในช่วงของการนั่งสมาธิอาจจะยังไปไม่ถึงไหนเท่าไหร่ครับผม
จริงๆพระอาจารย์อยากจะบอกว่าปฏิบัติในสมาธิไม่ต้องเอามากก็ได้ เอาความเข้าใจมากๆสมาธิคือความสงบ
ค่ะ
ในความสงบนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจคือถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่ช่วยอะไรนะ
อืมครับ
เหมือนสิงโตหินตั้งอยู่หน้าวัดมา100 ปีนะนักท่องเที่ยวมาลูบหัวกี่ครั้งกี่หนก็ไม่เคยรู้สึกรู้สมนั่นนิ่งนะนิ่ง
อืมครับ
แต่ไม่มีความเข้าใจ
ครับ
ฉะนั้นนักปฏิบัติสิ่งที่เราต้องการคือความเข้าใจ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตว่าชีวิตอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้อ๋อโลกมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ร่างกายนี้นะมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชื่อเสียงนี้นะมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความสำเร็จนี่นะมันก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคุณเข้าใจให้มากๆแล้ววันหนึ่งคุณเจออะไรก็ตามคุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่สะเทินสุขสะเทินทุกข์
ครับ
นะคือรับได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
จนกระทั่งมองเห็นอะไรก็ตามไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเกินกว่าที่เราจะรับได้ ฉะนั้นฝึกสมาธิเพื่อฟื้นฟูสุขภาพจิต ขณะเดียวกันต้องฝึกปัญญาเพื่อทำความเข้าใจโลกและชีวิต
ฟังแล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติเนี่ยจันอยากเริ่มปฏิบัติเหมือนกันค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์พอมีคำแนะนำในขั้นเริ่มต้นแบบเบสิก <laughs> ค่ะ
เจริญพรคุณโยมลองฝึกสติดูก่อน นะฝึกสติในระหว่างวันพูดง่ายๆว่าทำอะไรก็ตามพยายามรู้สึกตัวขณะที่ทำ เท่านั้นเองมันง่ายมาก
ค่ะ
และขณะเดียวกันหาหนังสือธรรมะ ของครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวจริง มาอ่านปูพื้นไปก่อนถ้าเราปฏิบัติโดยไม่มีความรู้ก็เหมือนออกเดินทางโดยไม่มีแผนที่ เวลาหลงแล้วเราไม่รู้ นะฉะนั้นก็ให้ตั้งทัศนคติให้ถูกต้องว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องง่ายๆและใครปฏิบัติได้เร็วเท่าไหร่นะ คนนั้นโชคดีเร็วเท่านั้น
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มปฏิบัติแล้วนะคะต้องตามพี่ตามาติดๆท้ายนี้ค่ะพี่ตามีอะไรอยากจะถามพระอาจารย์อีกไหมคะ
อืม ครับ ครับ ผมมีคำถามโง่ๆอาจจะโง่ๆในสายตาครับคือผมเป็นคนชอบสวด
เจริญพร
ด้วย speed ที่ ไม่เหมือนกับพระ สวดนะครับคืออาจจะสวดเร็วไปนิดนึงนะครับ
ไม่มีปัญหาเพราะสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่จังหวัดจากโคนอะไร
อ๋อ
สาระสำคัญหนึ่งสวดแล้วได้สมาธิ
ครับ
สองเข้าใจสิ่งที่สวดหรือเปล่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเรื่องนี้
ครับ
นะ
จะสวดเป็นโทนเสียงแหบเสน่ห์แบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พระเข้าใจใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูก
วันนี้นะคะก็ได้มาแชร์เรื่องราวของพี่ตามากมายเลยนะคะยังไงเคลียร์ไหมคะวันนี้
เคลียร์ครับผมก็ รู้สึกว่าตัวเองมีบุญครับได้มาเจอพระอาจารย์ครับผม
เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ตามากๆเลยด้วยนะคะขอบคุณค่ะและกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะคะ
ยินดีครับผมยินดีครับ
เจริญพร
ต้องแอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะได้คุยกับพระอาจารย์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยอย่างแรกเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองมีบุญมากเพราะว่าติดตามท่านมาเหมือนกันครับแล้วก็ชื่นชอบท่านมามากเหมือนกันครับ ก็ ดีมากๆเลยทำให้เรามองอะไรกว้างขึ้น ไอ้จากที่เราเคยคิด เคยแคร์เนี่ยมันก็ทำให้เรากระจ่างมากขึ้นอย่างเรื่องชื่อเสียงลาภยศที่คนอื่นพูด ถึงเราในแง่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อยู่กับมันได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต๊ะมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวกับเราหวังว่าพี่คงจะได้รับความสุขกลับบ้านไปด้วยนะคะเหมือนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีมากครับ ครับ ครับ ได้เลยครับ ครับผม ยินดีครับ
วันนี้จันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณต๊ะ บอยสเก๊าท์รวมไปถึงคำสอนดีๆของพระอาจารย์ววชิระเมธีไปด้วยนะคะกับรายการเชิญตะวันกับท่านวค่ะอย่าลืมนะคะว่าใครมีเรื่องราวที่น่าสนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากจะมาพูดคุยกับเราสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ตามที่อยู่ของรายการเลยค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการเชิญตะวันกับท่านวได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้าทาง PPTV ช่อง 36 แห่งนี้วันนี้จันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ส่งเรื่องราวปัญหาของคุณมาให้เราได้ที่ รายการเชิญตะวันกับท่านว 21/18-21 ซอยศูนย์วิจัย ถนนพระราม 9 บางกะปิ ห้วยขวาง กรุงเทพ 10310 หรืออีเมล tanwordaily@gmail.com คุณอาจจะได้เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสถามปัญหาที่แก้ไม่ตกของคุณ ได้ส่วนตัวกับท่านววชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายค่ะ ติดตามรายการผ่านอีก2ช่องทางได้ที่ Facebook เชิญตะวันกับท่านว และ Instagram @tanwordaily อย่าลืมส่งปัญหาของคุณเข้ามานะคะ อย่าลืมว่าปัญหาของคุณจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอ และไม่มีอะไรในโลกที่แก้ไขไม่ได้